สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปลาแดก ปลาแดกมาแม่ คุณน้อย ปลาปุ๊กปลาแดกมา
สวัสดีก่อน สวัสดีกล้องก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวยๆ มาตำกล้วยหำบักมี่แล้วจ้ามื้อนี้ ตำเมี่ยง เบิ่ง
เบิ่งแหน่
เบิ่งบ่ได้
ได้บ่
บ่รู้ว่าสิแซ่บคือบ่แซ่บ เขากำลังตำอยู่
เสียถือไว้ลูก
มีหยังแน่ล่ะนี่ มีกล้วย มีบักเฟือง มีบักเขือคืน เห็นหน้าคนตำ ผู้ฮ้าย ผู้ฮ้าย อันคนจับกล้องกับผู้ฮ้ายคือกันนั่นล่ะ
คนจับกล้องยังผู้ฮ้ายกว่าคนตำ
คนตำผู้ฮ้าย แต่ว่ากะตำแซ่บเด้อ
พี่น้อง คนที่ถ่ายผู้ฮ้ายกว่าคนตำเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้ะ แอน ชาแนล
กดไลค์กดแชร์ให้แอนหน้าดำเนี่ย
ขึ้นอยู่บ่ไต่แม่กิน โอ้ กระปุกปลาแดกใหญ่กำลังมาจ้ะ พุ้นน่ะ
รถมาด้วย
หอบกระปุกปลาแดกใหญ่กำลังมา มีแต่ของอยู่ของกินเต็มบ้านเต็มเมืองเลย มื้อนี้พี่น้องเฮาซื้อหวยตัวใดน้อ
พี่น้องได้แอนทาแต่ของกินของอยากของดีๆ ผู้ไทย
อีหยังเดี๋ยวนี้ของดีๆ
ตำกล้วยนี่แหละอร่อยที่สุด
เอาตำเข้าไป
ตำโจะๆ เลยเด้อจ้า
บักม่วงเด้อจ้ะ ม่วงก็หลาย โอ้ย ผู้ใดอยากกินก็มาหาป้าแอน ชาแนลเด้อ ข้อยสิให้
ม่วงมัน
เออ บักม่วงมันอยู่เฮือนข้อยหลายคือหยังนี่พุ้นน่ะ เต็มหนึ่ง เอฟซีที่ใดอยากก็มาเด้อจ้าเด้อ ของอยู่ของกินบ้านเฮาหลาย หลายอย่างหลายแนว
จะไม่หลายครับ
เออ
นะคะ ขอครับเด้อ ป้าแอน ขอถ่ายเนี่ย
มึงไปนั่งอยู่ข้างนำแม่มึงพุ้น มึงอยากเข้ากล้อง
ขอถ่ายเนี่ย
ไปนั่งอยู่พุ้น
ถ่าย
บ่ได้
ไปกิน ไปกิน กินอย่างเดียว
แบตก็สิเบิด
กล้วยบ่หลายมื้อนี้กล้วยสี่หน่วยหนึ่ง
นี่บักฟงบักเฟือง
ใส่เฟืองใส่
มะฟงมะเฟืองมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ตะไคร้เฮามีบ่ เขาใส่ตะไคร้พร้อมนี่มันหอม
ตะไคร้อยู่ไส
มีบ่ตะไคร้ตัวมีน้อยจักสองหัวดู อยู่สวนมีบ่ โอ้ยอยู่เฮียนข่อยเขามาอยู่ในบ้านนี่ล่ะ ฝานตะไคร้ใส่มันค่อยเข้ากันเนาะ เขาใส่ตะไคร้พร้อมเด้อ
ตำซ่าตำใส่ตอนปลาแดกนำเด้อ
นะ
เขาเจ้าคือบ่มาขายเลขวะ
มา
สิซื้อเลข โอ้ย ข่อยนี่ล่ะก็นอนอยู่แถวๆหญ้านี่ล่ะ ข่อยบ่มีญาติพี่น้อง ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมก คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำเพราะปานนี้
อย่าไปเชื่อเลาเด้อ ยายแอนเลารวยคือหยัง ฮอดรถปิกอัพขี่
ทุกข์คือหยังนี่เด้ เมืองนอกเมืองนามากินเมี่ยงเด้อหล่าเอ้ย พี่แอนจะแม่นคิดฮอดโตซะ ไม่เฮ็ดอิหยังเคีย มาเลียปึ้มปึ้มปั๊มอยู่หั่น ดอกคูณก็หลายเดิ สิมาถ่ายเบิ่งดอกคูณให้เบิ่ง ไป มา
นี่คือบักมี่น้อยบักใหญ่
เอามันสิตกใส่หัว นั่นดอกคูณ
ต้นนี่หลายคักเลย
ดอกคูณเสียงแคน แคน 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 แคน
มีบักมี่น้อยบักใหญ่เต็มต้นอยู่
อียุ้ย อียุ้ยสิบ่มาส่งบักพอด ยายกุนสิเอาค่าเลี้ยงดูว่าซั่นนะ <laughs> เว้ย ลาวเอาได้อีหลีเด้น่ะ เขาเอาไปฟ้องอะ ผู้เป็นพยานอยู่พี้เนาะ
ลาวสิบ่มาส่ง
อียุ้ยสิเอาบักพอดนั่นไป
อ๋อ
เงือดเว้ย
ก็ลาวอนุญาตอยู่หวา ลาวให้อยู่หวา
ทีแรกก็ไปนำกันหั่นล่ะ บัดนี้ อียุ้ยว่าลูกนะ ไปเอายามใดก็ได้นะ เอามาเลยก็ได้เดะล่ะ ว่าซั่น เถียงกันว่าซั่น ฉันก็หัวเว้ย เอา ไปเถียงบ่ได้เด้ เพราะว่ามันมีหลักฐานเด้ ตอนไปเอา
ขึ้นทะเบียนบ้านนำไผ
จักแหล้ว สิฮู้บ่ มันบ่เลี้ยงเนาะ คันมีผู้เป็นพยานให้ยายกุน อียุ้ยก็ได้เสียเงินค่าเลี้ยงดูแล้วเนาะ มันตามกฎหมายเด้
มันเลี้ยงมาแต่น้อย
เออ มันบ่ไปเลี้ยงเนาะตอนแต่กี้
เอามาให้เลย
ฮะ
ไปคืนตินั่นแหละ แต่ยายเพิ่นสิให้คืนบ่
อ๋อ คันมันเอามันก็สิให้อยู่ มันว่า ก็ต้องถามบักพอดกันมันสิไปบ่ไป
ยายเฒ่าแล้วก็ให้เขาไปซะ แม่มันก็มีอยู่ดอก ฮั่งมีอยู่ มีบ่อยู่บ่กิน
ก็ต้องเอาค่าเลี้ยงดูคืนให้เรา เราบ่เลี้ยง มันบ่เลี้ยงแต่จักปีเอามา แต่จักปีวะ
น้อยๆ พุ่นล่ะ
เออ น้อยๆ ปีนึงพุ่นแล้วเขาไปเอามาน่ะ ต้องได้เสียค่าเลี้ยงดูเด้ คันขึ้นศาลขึ้นโรง
เขาโรงเรียนแม่นบ่
โอ้ย เด็กน้อยอยู่ มึงก็เอาออกจากน้ำเนี่ย มันยังมะเขือนะ
เอาแช่ไว้ตัว
น้ำขี้มือสิเหี่ยใส่
โอ้ย มันก็ได้เนาะ
กูรับบ่ได้ เออ ปานนั้นออกยูทูบ
ขี้เกียจเถาะ บ่มีโควิดดอก
มีหายแตกหยัง
โควิดมันตายไปนำแดดแล้ว แดดกล้า
โอ้ย สะออนซ้อน ฮอดบ้านใดแน่แล้ว โควิดข่อยก็ย้านเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ข่อยก็คิดฮอดผู้สาวอยู่กรุงเทพฯคือเก่าหั่นล่ะ คิดฮอดแต่กรุงเทพฯ มาใส่ไปใส่ในบักเขือพร้อมปะ
ใส่ในมันบ่ได้ดอก ย้านมันเป็นไส้ติ่ง
ดิ
ใส่ในมันเฮ็ดหยัง ติดลงท้อง
ดิ มึงดู
เฮาบ่ต้องใส่ในมัน ปาดเอาจังซี่ล่ะ บ่ต้องใส่ในมัน
นั่นได้ซิมแท้เนี่ย มันสิปิดกล่องเลยเนี่ย
เอาก็พักไปก่อน
พักบ่ได้
เพราะว่าเครื่องมันนะครบ หาตะไคร้มาไป ขาดตะไคร้ด้วยนี่ มันใส่ตะไคร้นี่ โอ้ย หอม แซ่บพี่แอน ใส่มะเขือเยอะๆ อร่อย
มะเขือนี่ขึ้นบ่นี่
เขือคืนกรอบ เขือคืนกรอบเนี่ย เห็นบ่นี่
ตัวนี้ไปละ
แซ่บ ใส่มะเขือหลาย
ๆ ไป กลับแล้วบ่จ้า จ้า
ไปพี่นวลหวะ
โชคดีเด้อ ตลอดปลอดภัย ญาติพี่น้องเพิ่นกลับบ้านแล้วจ้า ปทุมธานี
เพิ่นอยู่ปทุมบ่
ลำลูกกาแม่ ปทุมบ่
ใส่เบิดแล้วเนาะพี่แอนเนาะ มะเขือเนาะ ก็แซ่บ
ใส่เบิดเลย มันเน่า
มันเน่าบ่เอา เจ้าในมันไปกา ในมันไปหว่าน
บ่มีดอก บักอัน
โอ้ย ไปหาตะไคร้พี่แอน บ่มีว่าตะไคร้จักหัวบัดนี้
โอ้ย เฮาสิมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
ฮะ ไปถามมึงเฮือนยายอ้วนไม่มีตะไคร้บ่
ไปเถอะแม่
ใส่ โอ้ย อยู่ข้างเฮือนเราบ่มีตะไคร้บ่ เฮือนหลังบ้านเราเท่านั้น
มีโพดทุกทางนี่ เห็นเขาไป
เดี๋ยวเขาสิย่างไปเอามาใส่มันค่อยหอม ใส่ตะไคร้มันก็แซ่บ
ใส่ปลาแดกประมาณนี้ ไปเอา
ตำถาเด้อ ซีมเบิ่งก่อนว่าถ้ามันบ่เปรี้ยวเฮาก็ค่อยเอาบักขามเปียกใส่ให้พี่แอนมาตำทา
นี่ตำรวจ
นี่นะโอ้ย
จูไว้ซะก่อนตุ้มน้อยไปเอาตะไคร้มา
ที่หลังบ้านยายหลัง
ใส่ของแซ่บเข้าไปปะโถ ส้มตำยายเพิ่นตัวนี้แนวนี่
บ่หลายซ้ำนี่ ตอนปลาร้าด้วย จักหน่อยเนาะ
ใส่ไปโลด
ใส่กะปินำบ่
โอ้ยบ่ ใส่เข้าไป
มีแม่มดแดงนำอยู่สิแซ่บเด้อนี่เด้อ ใส่แม่มดแดง
สิพามาเบิ่งรถในตำนานจ้ะ สมัยข้อยเป็นเด็กน้อยวัยรุ่น รถในตำนาน เขาใส่เครื่องแดด
ผสมพี่แอน
ฮะ
ยังใส่อีก
อีหยัง
ผสม ใส่น้ำตาลมั้ย เอาใส่น้ำตาลจักหน่อยบ่
นี่ใส่หยังนี่ ใส่อันบักอัน
บ่น้ำตาลไหม
บ่ บ่
เอาต้องใส่จักหน่อยตัวแม่นหวะ
บ่รู้
น้ำปลาก็บ่เอามา อุ๊ย
อันถามบอกตุ้มมีหน่อยทำไม
เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งน้ำปลา <coughs> เอาน้ำปลามาใส่จักหน่อย เอาแต่ปลาแดกใส่ได้มันบ่แซ่บ มันแห้งปลาแดกโพด
ผู้ใดเด็กน้อยผู้ชายลูกผู้ใด
ลูกอันสร้างเพิ่นมาเฮ็ดอยู่หั่น
คลิปนี้ก็สิเวียนหัวแหน่จักหน่อย คนจับกล้องก็วิน แม่นหยังวะ แม่นบ่ไป
เอา
ก็ตามไป จักสิไปหาเอาอีหยังบุ ชิมมันก่อน
เบิ้งสิตำให้เบิ้งเบิ้ง
อ๋อตำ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  ตำแห้งๆหันหน้าใส่กล้องเนี่ยซั่นดอก เออหน้าตำ มันคือบ่สมว่าคือบ่บักขามมาใส่อีก
คนท่านได้ตำมะขามอยู่ ท่านได้ตำมะขามตัว คุณน่ะ กูไปกับตำเนาะ
มันอยากออกคลิปเนาะ เอาฮอดกะปิมาใส่หวาน
เอาดูลูก จะเฝ้าจะเฮ็ดมันจะถึงตานี้นี้นี้
โอ้ใส่ฮอดกะปิโอ้ยมันใส่หลายอย่าง
เอามันก็แซ่บเนี่ยน้ำมันสิเด่นใส่ลูก
หัวขาดคอขาดแล้วก็ได้
แบบนี้สิ
เฮ็ดเฮ็ดเนี่ยเฮ็ด
คุณน่ะใส่ฮอดน้ำตาลโอ้ยมันสิหวาน เป็นโรคเบาหวาน
ก็เป็นดอก
เคลียร์ปิดกิ๊บให้ดู
คุณน่ะ นี่มันสิเด่นใส่
แม่แอนขอถ่ายเนี่ย
โอ้หอม
เบิ่งมันสิตกกล้องนี่15,000พู้นน่ะ
ถามแม่เต้ดูมีตะไคร้บ่ไป
เพื่อ
อยู่หลังบ้านแม่อ้วนมีตะไคร้บ่ไปเบิ่งดูเสีย
บ่มี
มีแต่ว่าบ่มีบ่ไปเบิ่งเว้ยอยู่หลังบ้านแม่อ้วนหม่องแม่อ้วนเพิ่นแซ่ไว้ ในครัวแม่อ้วนพุ่นน่ะ ใส่ตะไคร้มันก็หอมตัว
ใส่มึงกูจับซิมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยวคนให้มันเข้ากันนะก่อนเนี่ยมันก็ตำ
ตำมือยายแอนโดนแน่
เพราะว่า
หวานหวานแท้
ขามเปียกหังจะใส่บ่ขามเปียกหังจะใส่
เตเรอเร
เพราะว่ามันมีบักเฟี้ยงหลายขอยามันสมโพด
อีเปาะหวานน่ะ
ยายต่อยด้วย
ฮะ
ยายต่อย
เบิ่ง
เยี่ยม พอดีเลยค่ะ อร่อยมาก อร่อยมาก เยี่ยมอร่อยไหม
แซ่บไหมล่ะ
พอดีไหม เปรี้ยวบ่ พอดีบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บแล้ว บ่
อันที่ใส่กระถาง
พอดีแล้วบ่
อืม
อืม
<coughs> โอ้แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวหา โอ้ยเป็นหยังก็ใส่มือแล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาปลาขามเปียกสิก่อนผสมไปเลย
ปิดคลิปเห็นนะ แซ่บหลายว่าจริง
แซ่บบ่
อืม เอาแล้วสดทำยังไงมันหลายนาทีแล้วเขาสิได้ เนี่ยหนาอ้าปากทำยังไง